โอ้โอ้โอ้ตาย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  เอ้ามาโผล่วัดเฉยเลยชิบหายแล้ว
โอ้ ก่อนจะไปรับชมคลิปต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมตั้งค่าให้เป็นทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปโหลดคลิปวิดีโอแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามกันนะ
สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC นะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะครับคนดูทุกคนครับก็อันนี้เป็นคลิปพิเศษจริงๆก็คือพี่ได้ทำการซื้อรถคันใหม่นะครับก็วันนี้เพิ่งโทรคุยกันกับ ขนส่งไปนะครับเขาบอกว่าจะมาส่งให้วันพรุ่งนี้ตอนเช้าน่าจะถึงกันนะครับรอดูอีกทีหนึ่งตอนที่ได้รถนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยนานๆจะเก็บตังค์ซื้อทีนะครับคิดว่า xmax เนี้ยน่าจะตอบโจทย์กับพี่ที่สุดแล้วนั่งสบายมากก่อนหน้านี้คือขับมาหลายรุ่นแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า xmax รอบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแบบเห็นตัวจริงๆเลยนะเห็นตัวจริงๆสวยไหมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าเห็นตัวจริง xmax แล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนเจอกันอีกทีนึงวันพรุ่งนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยได้ทำการคุยละเอียดซื้อของซื้อขายกันหมดแล้วนะครับก็ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ได้รับรถเลยนะครับแล้วก็จ่ายตังค์ให้ครบนะครับอันนี้พี่ย้ำก่อนนะว่าพี่ซื้อมือสองนะครับนะสาเหตุที่ซื้อมือสองคือกลัวราคามันตกนะครับเพราะงั้นก็ซื้อมือสองไว้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ เราอะรู้ตัวเราดีว่าเราเป็นคนขี่รถได้แป๊บเดียวขี่ได้ไม่นานอะไรประมาณนี้ก็คือเอามือสองแหละดีสุดแล้วสำหรับเรานะครับแล้วก็ เออการซื้อรถมือสองนะคือมันมันต้องดูรถเป็นอ่ะอันนี้อันนี้พี่ก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงรถเหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงรถด้วยว่ามันสวยจริงหรือเปล่าตามที่คนขายเขาบอกมาไหมว่าตัวจริงโคตรสวยเลยพี่อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูจริงๆกันดีกว่าว่ามันสวยแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนไปไปเลยครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
พี่หนูอีกยี่สิบนาทีเด้อถึง
อ่าได้ครับได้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 
โอเคค่ะ
รออยู่ที่บ้านนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems.
โอ้ ทุกคนผมได้มาแล้ว ผมว่าสภาพมันก็ สวยใช้ได้เลยนะ ดูดิ ใหม่ๆเลยนะ ตัวนี้เลขไมล์ประมาณ เก้าพัน นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขี่เลยนะ ยังไม่ได้ขี่เลยนะทุกคน สีมันเป็นสีนี่นะครับ ออกลุงลุงไทเทเนียมนะ โอ้โห อยากสวยเลย อ๋อ เดี๋ยวไปลองขี่กัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ xmax แล้วนะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ไมค์มันอาจจะมีปัญหาอีกรอบเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไป เอ้ยผมว่ารถมันก็ขับดีนะทุกคน รถใหม่ๆเลยใหม่ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า วู้ โอ้ยขับสนุกเลย xmax อะบอกให้ เป็นรถที่โคตรขับสนุกเลย ก่อนหน้านี้เคยไปลองขับ พี ซี เอ็กซ์ เพื่อนอยู่นะ มันก็ขับสนุกมากเลยอะครับ มันน่าจะอารมณ์คล้ายๆกับ พี ซี เอ็กซ์ อะ แต่ผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ องศาลงองศาเลี้ยวมันยังไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่ ใจเย็น เอาละไป เดี๋ยวเราลองออกไปขับถนนใหญ่กันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะออกมา work หรือเปล่านะ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at.
เราจะไปลองถนนใหญ่กันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อหมวกกันน็อกใบใหม่ด้วยนะครับ
I'll be number one, working hella hard.
อ๋อทำไมขับอย่างนั้นอ๋อเขาเลี้ยว เดี๋ยวก็เปิดไฟเลี้ยวสิครับปะโถ แล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวครับ โอเค ฟ้า เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ โอ้โหอย่างแอคโคตรแอคโคตรเท่ เฮ้ยรู้สึกเหมือนท่อจะเป็นท่อผ่าด้วยนะครับ เออใช่ไหม เออมันไม่ใช่เสียงท่อเดิมอะ ถ้าในรีวิวเขาบอกเป็นท่อผ่าหมกนะครับ ในรีวิวนะเป็นท่อผ่าหมกนะครับโอ้โห เอาเรื่องวะ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห เกือบร้อยยี่สิบอ่ะโอ้โหแรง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 เหมือนกันแรงเหมือนกัน แอบหวั่นๆนะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นไอ้สองใจเย็น โอ้โห โอ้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  มาได้บ้ามาได้บ้า เดี๋ยวเราขับผ่านหน้าโรงเรียนสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับขับไปแอคสาวหน่อย ขับขี่โก้โชว์สาวหน่อยละกัน <laughs> โอเคนะครับ ผมไม่กล้ามุดว่ะ ไม่เอาไม่ไม่มุดดีกว่า ไม่มุดดีกว่านะครับ ไม่กล้ามุดอ่ะ มีรถติดอยู่ซ้าย ถ้าผมชินรถนะคุณดูผมบอกเลยผมนี่มุดซ้ายมุดขวาไปละ
I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah. Rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to
โอ้สุดครับน้อง อ้าวคนมองเพียบ ติดไฟเลี้ยวก่อนนะครับเราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับผม โอ้โหโคตรชิวอะครับ Socialcam อู้ ตายห่าแล้ว ไม่เป็นไร รถเรามีกันดีด <laughs> เราไม่ต้องไปหวั่นเกรงอะไรนะครับไปก่อนไปก่อนไปก่อนครับ ขอบคุณครับ พี่ชาย เราติดไฟเลี้ยวไว้ทำไมเนี่ยโอ้ลืมปิดไฟเลี้ยวครับน้องๆ จู้ รอก่อนนะครับ Socialcam โอ้หลงทางหรือเปล่าวะเนี่ย ทางนี้มันออกไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว โอ้โอ้โอ้ตาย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  เอ้ามาโผล่วัดเฉยเลยชิบหายแล้ว เอ้าเวรละกู มาโผล่วัดเฉยเลย งามไส้แล้ว เดี๋ยวหาทางออกก่อน ออกทางไหนได้บ้างวะ นี่เหรอ อ้าว มันต้องโผล่ถนนใหญ่เด้ ใช่ปะ ใช่ปะ เออนี่ไง โอ้โห นึกว่าหลงทางแล้วทุกคนโอ้โห เฮ้ยแต่ขับสนุกขับสนุก มันไม่หนักเหมือนเอ่อบิ๊กไบค์อ่ะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นบิ๊กนะแต่มันไม่ใช่บิ๊กไบค์บิ๊กสกูตเตอร์ ถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมาผมแทบไม่ได้ขับมอไซค์เลยนะครับคุณคนคือแบบถ้าจะออกไปทีนี่คือออกไปไกลๆแล้วก็ใช้รถยนต์ออกไปนะ แต่ว่ามอไซค์มันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายหรอกโอเคครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อรถคันนี้ให้ผมด้วยนะครับชื่อว่าอะไรนะครับถ้าอยากให้รถคันนี้มันมีชื่อนะผมก็อยากให้มันมีชื่อเหมือนกันนะ Socialcam อยากให้มันมีชื่อว่าอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม
ใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดคำว่าทั้งหมดให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อรับข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะเนาะ